สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน หลังจากที่ห่างหายไประยะหนึ่งนะครับก็กลับมาแล้วกลับมาคุยกันเหมือนเดิมนะครับ ช่องนี้ก็ทำเกี่ยวกับการยกระดับจิตวิญญาณนะครับไอการยกระดับจิตวิญญาณเนี่ยมันต้องจิตเราต้องมีกำลังมีสมาธิทีนี้ไอ้จิตจะมีกำลังมีสมาธิได้จริตแต่ละคนวิธีการก็จึงไม่เหมือนกันนะฮะแล้วแต่นะครับไม่มีข้อกำหนดข้อบังคับใดๆเพียงแต่เรามีหลักธรรมะเป็นพื้นฐานในการปฏิบัติ นะฮะก็ มาคุยกันวันนี้มาคุยกันถึงเกี่ยวกับ สังคมต่างๆที่เขาปรารภนะฮะที่เพื่อนๆ อะไรต่างๆเขาคุยกันว่ามาปรึกษานะฮะปรารภปรึกษาหารือว่า มีความทุกข์ใจ นะมีความทุกข์ใจ นอนไม่หลับเลยเครียดกังวลอะไรต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่โดยเฉพาะเรื่องที่ ถูกเขากล่าวร้ายถูกเขานินทาอะไรต่างๆเหล่านี้อันนี้มันเป็นเรื่องปกตินะครับมันเป็นเรื่องของปกติโลกนะฮะผมก็จะขออนุญาตเข้าเรื่องเลยก็คือโลกธรรม8นะครับโลกธรรม8อย่างเนี่ยมันมีของคู่กันมาแบบนี้ มีทุกข์ ก็มีสุข มีลาภก็เสื่อมลาภมีสรรเสริญก็มีนินทา นะฮะมันเป็นของคู่กันมาทั้งหมดนะฮะถ้าเราทำความเข้าใจและจิตเราน้อม ยอมรับ ตรงนี้เราก็จะ มีความสุขใจขึ้นไม่มากก็น้อยแต่ถ้าเราบังคับมันนะถ้าเราบังคับมันเราบังคับได้แต่มันได้ในระยะหนึ่งในช่วงเวลาหนึ่งเสร็จแล้วมันก็ดันออกมาระเบิดออกมาเราเปรียบเสมือนกับการบังคับจิตใจหรือการปฏิบัติสมาธิอะไรก็แล้วแต่เมื่อจิตมันมีกำลังสมาธิมีสติมันก็จะควบคุมได้เหมือนกับแผ่นไม้ที่วางทับหญ้านะครับ หญ้ามันก็ยังไม่ตายนะมันก็จะงอกยังเลื้อยหาทางออกมาพอมแพมพอมแพมหรอกครับมันก็เป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเราเข้าใจเรื่องของโลกเข้าใจในเรื่องของสิ่งต่างๆบนโลกของเราเนี่ยเราจะ จิตเรานะฮะจิตเรามันก็จะยอมรับมากขึ้นมันก็จะมีความสุขมากขึ้นนะฮะและอีกอย่างหนึ่งที่เราคิดหลักการง่ายๆเลยที่ผมทำอยู่เป็นประจำเสมอๆมาโดยตลอดซึ่งไม่ใช่ว่า จะมีท่านคนเดียวเพื่อนๆท่านคนเดียวหรือใครๆก็แล้วแต่ที่จะโดนติฉินนินทากล่าวร้าย ให้มีผลเสียในทางดำเนินชีวิตในทางสังคมต่างๆเนี่ยหลายๆคนทุกคนต่างก็โดนมาเหมือนกันหมดนะฮะแต่เราจะมีทักษะในการดำเนินชีวิตนะฮะ มากน้อยแค่ไหนที่จะนำมาปฏิบัตินะฮะปฏิบัติด้านจิตใจของเราต่างๆเหล่านี้ นะฮะ ก็เลยลืมฮะพูดมาพูดไปพูดไปพูดมาก็ลืมในเรื่องที่จะพูด ก็คือเกี่ยวกับการยกระดับจิตใจนะครับการยกระดับจิตใจเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญ อันดับแรกเลยนะครับนี่ผมยังไม่ได้พูดเรื่องของธรรมะนะครับผมจะพูดเรื่องของด้านความคิดนะฮะด้านมโนความคิดคำพูดต่างๆเนี่ยหลักการรวมๆที่สากลเขาปฏิบัติกันมาเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นต่างชาติหรือผู้นำประเทศ มหาอำนาจอะไรก็แล้วแต่เขาใช้หลักกฎข้อนี้ครับ law of attraction นะครับมันเป็นกฎแห่งแรงดึงดูดนะฮะมันเป็นพลังงานนะครับพลังงาน แรงโน้มถ่วงโมเมนตัมประมาณนั้นนะครับก็คือสิ่งที่เราคิดอยู่สิ่งที่เราคิดมันก็จะเก็บสะสมไว้ ในจิตใต้สำนึกเรา นะฮะมันก็จะเกิดเป็นพลังงานที่ส่งออกมาเป็นส่งขึ้นความถี่ออกมานะฮะ แล้วมันก็จะดึงดูดกลับ ดึงดูดความถี่เดียวกันกลับเข้ามาที่ตัวของเราให้เกิดขึ้นกับตัวของเรานะฮะคิดสิ่งใดเราจะได้สิ่งนั้นทำไมถึงองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงได้ตรัสบอกให้เราคิดดีพูดดีทำดี ก็เพราะสิ่งเหล่านี้แหละครับที่พระพุทธองค์ทรงค้นพบกฎของจักรวาล นะฮะเพียงแต่ท่านนำมาสอนเป็นหลักธรรมะ นะฮะกฎจักรวาลเนี่ย มีมานานแล้วไม่มีใครเป็นเจ้าของครับมันเป็นธรรมชาติของเขา นะครับ ก็สิ่งตรงนี้คิดดีพูดดีทำดีและสิ่งดีๆมันก็จะดึงดูดเข้ามาในชีวิตของเราตามจิตใต้สำนึกมันมีพลังงานแรงพลังงานสูงนะฮะมันก็จะดึงกลับเข้ามาให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา นะครับตรงเนี้ยผมก็เลยอยากจะฝากบอกเพื่อนๆท่านผู้ชมนะฮะ ว่าค่อยๆทำค่อยๆปฏิบัตินะฮะส่วนในเรื่องของการฝึกสมาธิกรรมฐาน40วิปัสสนาญาณทั้ง9ปิติทั้ง5อะไรก็แล้วแต่ตรงนี้ผมยังไม่ค่อยกล่าวยังขออนุญาตไม่กล่าวถึงดีกว่าเพราะว่าเรายังค่อยๆปูพื้นฐานใหม่สำหรับท่านที่เข้ามาชมใหม่หรือชมเก่าติดตามมาแต่ก่อนแล้วก็คงจะ พอเข้าใจบ้างนะครับ ก็อยากจะฝากบอกว่าถ้าเรานะฮะแนะนำฝากเพื่อนๆถ้าเราดีซะแล้วเราก็ไม่เป็นไปตามปากที่เขาว่าเราเลวถ้าเราเลวมันก็เป็นไปตามปากของเขา นะฮะเพราะฉะนั้นคนที่เขา ถ้าเขาดีเขาก็จะไม่ว่าเรา นะฮะขอให้ท่านมีความสุขใจสบายใจยกเป็นการยกระดับจิตวิญญาณของเรานะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะค่อยๆคุยกันไปใหม่นะฮะคลิปนี้ท่านที่สงสัยอะไรก็คอมเมนต์สอบถามกันมาได้นะครับยินดีตอบทุกคอมเมนต์นะครับขอให้ทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขใจและสุขกาย นะครับสุขใจและสุขกายสองอย่างต้องคู่กันนะฮะ ผมขออัญเชิญอานุภาพสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณครูบาอาจารย์ องค์พระผู้มีพระภาคเจ้าทุกๆพระองค์จงดลบันดาลประสิทธิแด่ทุกๆท่านให้พบกับความสุขความสำเร็จใดที่เป็นสัมมาทิฏฐิความปรารถนาใดนะฮะที่เป็นสัมมาทิฏฐิขอให้ท่านพบกับความสำเร็จนั้น ทุกๆท่านสุขภาพแข็งแรง รวยๆกันครับสวัสดีครับ